สวัสดียามเช้านะคะ สุขสันต์วันพฤหัสบดีนะคะ ก็ขอให้เป็นวันพฤหัสที่ดีสมชื่อนะคะ ให้ดีทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าก็พฤหัสบดีที่เก้าแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เช้านี้แอดเมย์ก็ ตื่นสายนะคะ ตื่นสาย ปวดฟัน <laughs> เสียงแห้งนะคะ เมื่อคืนนี้ นอนไม่หลับปวดฟัน เลยไปร้องเพลงไว้หนึ่งเพลงนะคะ <laughs> ใครที่เข้าไป ติดตาม ในวีซิงก็ ไปฟังเพลงแอดเมย์ลงใหม่อัปเดตเพลงใหม่นะคะ เมื่อคืนหนึ่งเพลงนะคะ เหลือเวลาอีกนานเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ ช่อง รองของแอดเมย์ด้วยนะคะ มีย่านะคะ มีย่า M E Y A นะคะ เอฟ ซี เมย์สองสี่ด้วยนะคะ ก็ แอดเมย์ว่า จะเอาเพลงของที่แอดเมย์ร้อง ไปลงนะคะ มันเพราะว่าถ้ามาลงสร้างรายได้มันติดลิขสิทธิ์นะคะ แต่ว่าถ้า เราเก็บทรัพย์นะคะ เก็บทรัพย์ช่องรองกับเ เก็บเวลาไปด้วย ก็มันไม่เป็นไรเนาะ เพราะเราก็ไม่เปิดสร้างรายได้นะคะ ไม่เปิดสร้างรายได้ เวลาเรา ครบเกณฑ์เราก็ไม่เปิดสร้างรายได้นะคะ พวกเพลง ขอเก็บทรัพย์เก็บเวลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ไปติดตามรับฟังเพลง cover โดย เอสเม นะคะ ช่องมีย่านะคะ มีย่า M E Y A นะคะ มีย่าเม สองสี่ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็วันนี้เมย์ก็ มีความรู้สึกคิดถึงแม่น้ำเนาะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ก็วัดกับแม่น้ำ แอดเมย์จะชอบอยู่สองอย่าง ไม่ไปวัดก็ไปแม่น้ำ ก็วันนี้จะไปทั้งวัดทั้งแม่น้ำนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ไปวัดกัน ก็ขอเป็นวัดใกล้ๆหน่อยเพราะวันนี้สายมากเลยนะคะ แดดก็ร้อนแล้วแหละ แต่ว่าไม่เป็นไร ใส่หมวก ก็ทวิภพออกมาด้านหลังหมู่บ้านแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ชมวิวธรรมชาติท้องทุ่งนานะคะ ไปกับแอดเมย์ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ขอเป็นวัดใกล้ๆโซนนี้ก่อนนะคะ จริงๆอยากพาไป อีกที่หนึ่งเดี๋ยวดูก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้คงไม่ทัน ไปแม่น้ำอีกที่หนึ่งวัดอีกที่หนึ่งต้องนั่งรถไปต้องออกแต่เช้านะคะ อาจจะต้องรอที่เป็นวันที่ลูกหยุดเนาะ แล้วเราไม่ต้องรอปิดบ้านเนาะค่ะ เสาร์อาทิตย์ เราจะนั่งรถไปวัดไกลๆกัน อยากไปวัดที่นั่งเรือล่องเรือเนาะ ล่องเรือหนึ่งชั่วโมงที่วัดโบสถ์ เดี๋ยวดูก่อนว่าตรงนี้ สูบน้ำออกแล้วนะคะ น้ำแห้งแล้ว เห่าทำไมอะลูก ไปเห่าเขาทำไม ฮะลูก ไปเห่าเขาทำไมลูกอยู่ที่เนี่ย <laughs> ไปเห่าเขาทำไมลูก ไปเห่าเขาทำไมไปเห่าเขาทำไมลูก ไปเห่าเขาทำไม ฮะ บอกว่าไปเห่าเขาทำไมน่ะ ฮะเออเห่าเขาทำไมลูกเห่าเขาทำไมเขาก็ตกใจอะสิลูกฮะ ไม่เห่าเขาทำไมไม่รู้ นั่นนะ เจอกันตลอดนะคะ ตัวเล็กนี่ดุนะคะตัวเล็กนี่เห่าดุนะคะเห่าอย่างเดียว <laughs> ตัวใหญ่ไม่เห่านะคะเห่าแต่ตัวเล็กตัวน้อย เขาก็จะชอบเห่าคนปั่นจักรยานกับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะแอดเมชินแล้วนะคะ ก็จะจอดถามเขานะ จอดคุยกับเขาบางทีเขาก็ฟังรู้เรื่องนะคะตัวใหญ่ๆอ่ะรู้เรื่อง แต่ตัวเล็กนี่ไม่รู้เรื่องนี่แม่ค้าที่อยู่หลังหมู่บ้านเขาก็เอากล้วยเอาผลไม้จาก สวนเขานะคะไปขายในหมู่บ้านนะคะ ขนาดเจ้าของถิ่นนะคะ น้องยังเห่าตรงนี้ก็ เริ่ม เอาน้ำออกแล้วนะคะจากที่น้ำที่ขังแล้วก็ตีตีแล้วน่าจะหวานนะคะ เป็นนาหวานนะคะเพื่อนๆจ๋า อีกไม่กี่เดือนเราก็จะได้เห็นนะคะ ข้าวนะคะที่งดงามนะคะ เคี้ยวขจีที่ท้องทุ่งนาตรงนี้อีกแล้วนะคะอีกไม่นานนะคะเพื่อนๆจ๋า เอเมทำเวลานิดหนึ่งเพราะว่าสายแล้วนะคะ ก็ทวิภพออกมาสายแล้วอันนี้นะคะ เหนื่อยนะคะว่าเสียงไม่มี ออกมา เสียงไม่มีแล้วก็ต้อง ใช้เสียงก็ <laughs> เสียงแห้งเสียงแห้งนะคะ มีไอบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็ไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆนะคะ อยากออกกำลังกาย ไล่หวัดนะคะ ไล่หวัด นี่ก็ไม่มีปวดหัวตัวร้อนนะคะ ปวดฟัน <laughs> ปวดฟันแล้วก็มันยังมีไอนะคะ ก็ไอก็แอดเมย์เป็นภูมิแพ้ ก็จะไอแห้งๆนะคะ ต้องทานยา ก็ตามแม่ค้ามานะคะ นี่นะคะ แถวหลังหมู่บ้านแอดเมย์ก็จะเป็นเลือกสวนไร่นานะคะ เพื่อนๆจ๋า นู่นวัด เห็นวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโผล่หัวถนนก็ถึงวัด แต่แอดเมย์จะไปอีกวัดหนึ่ง เพราะว่าแอดชอบท่าน้ำที่นั่นนะคะ ชอบไปเดิน สูดอากาศเนาะ ท่าน้ำที่วัดบางนาสวย แล้วก็อีกที่หนึ่ง แต่ต้องนั่งรถไปเนาะ จะเป็นท่าน้ำพระรามหลวงนะคะ พระรามหลวง วัดจันทร์กระเพาะนะคะ วัดจันทร์กระเพาะ ก็มีสวยๆหลายที่นะคะ ท่าน้ำ ที่อยู่ในวัดนะคะ โอ้ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยเพราะว่า ไม่ได้ ไม่ได้ทานข้าวเย็น ทานข้าวบ่ายนะคะ แต่ก็เย็นไม่ได้ทาน <laughs> ไปจอดค่ะ เดี๋ยวไปวัดบางนา หัวอาบนะคะ อ๋อแม่ค้าอยู่เลยจากนี้ไป ก็จะไปวัดบางนา แม่ค้าถามว่าจอด <laughs> จอดมั้งหรือเปล่า พักจอดไม่พักนะคะ เดี๋ยวเวลาจะ เลยเยอะนะคะ เวลาจะเกินเยอะ เมย์ก็ ก็เลยไม่ทำคลิปออกมาจากในหมู่บ้านเนาะ มาทำที่ทวิภพด้านนอกแล้วนะคะ บรรยากาศ ว้าว อืม ก็แดดจ้าเลยนะคะ นี่น่าจะร้อนนะคะ ที่ท่าน้ำเพราะออกสายนะคะ ปกติจะออกมาอยู่ที่จะประมาณ ถึงวัดประมาณเจ็ดโมงจะกำลังดี แต่วันนี้สายมากเลยนะคะแอดเมย์แปดโมงแล้วนะคะ ก็ตอนแรกว่าจะไม่ออก นะคะ ว่าจะลงคลิปน้องแมวนะคะ แต่ก็ อดไม่ได้นะคะ <laughs> อดฉลับแฉบฉลับออกมาไม่ได้นะคะ เห็น แม่น้ำแล้วคิดถึงแม่น้ำนะคะ คิดถึงแม่น้ำ อยากมาเดิน สูดบรรยากาศที่ชายแม่น้ำค่ะเพื่อนๆมา สูดบรรยากาศชายน้ำกัน ก็ไม่ได้ออกมาเป็น อาทิตย์กว่าแล้ว เป็นสิบวันแล้วเนาะ ก็ไปบ้านมานะคะ นี่นะคะ วัดบางนานะคะบางนา ก็ เอ็มเอมาหลายครั้งมากแล้ว แต่ก็ชอบนะคะ ชอบที่ มีท่าน้ำนะคะ มีท่าน้ำให้เดินเล่นนะคะนี่นะคะ หลวงพระ วัดบางนานะคะ นี่ค่ะ เราก็โฉบโฉบโฉบไป ก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เงียบมากเลยนะคะน่าจะคนงานหยุดหรือเปล่าปกติจะมีช่างมา ทำสีนะคะ นี่นะคะ โบสถ์ วนรอบ พญาครุฑนะคะเยเมก็มาไหว้แล้วนะคะ สถาปัตยกรรมนะคะ ของคนไทยสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะก็วัด ที่ย่านปทุมจะสร้างโดยชาวมอญนะคะก็สังเกตจากยอดเอ่อหงส์นะคะยอดหงส์นะคะเป็น ชาวมอญที่อพยพนะคะหนีข้าศึกมาจากพม่านะคะหงสาแล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ในไทยนะคะเมย์ก็ศึกษาประวัติศาสตร์นะคะไปแต่ละวัดก็จะไปสอบถาม ไวยากรณ์นะคะผู้เรียกถูกหรือเปล่า <laughs> ไวยากรณ์หรืออะไรนะคะประจำวัดนะคะถ้าได้เจอก็จะถามนะคะบางทีแต่ละวัดก็จะมีประวัติ บอกเล่าไว้นะคะว่า สร้างสมัยไหนบ้างอะไรแบบนี้นะคะให้เมย์ก็ชอบวัดเก่าวัดโบราณนะคะก็ชอบไป ทุกที่นะคะที่เป็นวัดโบราณนะคะ ก็ประทับใจทุกที่ทุก โบสถ์นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราก็ จะไปลงคลิปกันที่ชายแม่น้ำนะคะจะได้แบบ ไม่นี่นะคะไม่เสียเวลามากเพราะเอ็นเมย์ก็มาไหว้หลายครั้งแล้วนะคะตรงนี้จุดนี้นะคะ ก็ หยอดตู้บ้างนะคะหยอดตู้แต่ละจุดแต่ละที่นะคะเพื่อนๆพี่ๆค่ะนี่นะคะเจอน้องหมา ไปลูก เป็นคนรักสัตว์ <laughs> ตัวนั้นนอนนะคะนอนไม่ตื่น นะคะน้องหมา ไม่รู้ว่าจะติดเพลงหรือเปล่านะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า ก็ มีเปิดอ๋อ งานบวชปะ ไม่รู้งานบวชหรือเปล่านะคะหรือว่า มีคนเปิด กลัวติดลิขสิทธิ์อ๋องานวัดนะคะ งานฟากนู้น เป็นงานอยู่ฝั่งนู้นนะคะ น้องคะวัดฝั่งนู้นเป็นชื่อวัดอะไรคะพอทราบไหมคะ น้องไม่พูดอ่ะ อยากรู้ว่าวัดฝั่งนู้นเป็นวัดอะไร เงียบมากเลยนะคะวันนี้ สงสัยน้องเขาจะไม่ค่อยปกตินะคะ วันนี้เงียบมากเลยนะคะ ปกติวันนี้ก็จะคึกคืน ฟากนู้นมีงานนะคะ มีงานนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า เมย์ก็พามาแล้วนะคะ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ จะซูมไปให้ดูวัดฝั่งนู้นนะคะ ธรรมชาติ บรรยากาศนะคะ นะคะ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็วัดเก่าวัดโบราณอีกวัดหนึ่งนะคะ ก็วัดบางนานะคะ ดูนะคะ ยอดหงตะงานนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ มีงานนะคะ มีงานดูนกนะคะ นกก็เกาะอยู่บนยอด <laughs> ยอดหอเลยนะคะ นี่ซูมซูม จะกลับมาก่อนนะคะ ซูมแล้วมันจะเก็บภาพไม่ได้ ไม่ได้กว้างนะคะ ก็เป็นไงบ้างคะบรรยากาศนะคะ วัดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ วัดบางนานะคะแอดเมย์ชอบมามากๆเลยนะคะ วัดนี้นะคะ ก็ซูมนะคะ ที่เห็นลิบๆนู่นนะคะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปทุมธานีนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ นี่ฝั่งนู้นก็จะมีวัดนะคะ มีทั้งวัดมีทั้งบ้าน มีทั้งอู่ต่อเรือ มีทั้งบ้านสถานที่สำหรับถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ นู่นเห็นไกลๆนู่นนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้ะ ก็เอ็ดเมย์จะเดินไปดูนะคะ พอดีกล้องจะไหวนิดนึงนะคะ เอ็ดเมย์ซูมไว้ <laughs> ซูมไม่เห็นภาพไกลๆ ก็ตะวันมันจะไอ้นี่ตานะคะ ก็จะทำให้เป็นมันจะมืดนิดนึงนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้ะดูนะคะ บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็วิถีชีวิตชาวบ้านย่านนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้ะ น่าจะมีงานบวชนะคะ มีงานบวชนะคะ ก็โอเคนะคะ เพื่อนๆจ๋าเมย์ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากันนะคะ ก็ซูมไปนะคะ ซูมไปให้เห็นแบบใกล้ๆนะคะ เมย์ก็แสงอาทิตย์มันแยงตานะคะ ไม่ทราบว่าภาพจะชัดหรือเปล่านะคะ ก็ซูมไปเห็นภาพใกล้ๆนะคะ แล้วก็ซูมกลับมาเป็นบรรยากาศไกลๆบ้างนะคะ ก็โอเคนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าก็นี่นะคะ ท่าน้ำบางนานะคะ ท่าน้ำวัดบางนานะคะ ซูมไปให้เห็นป้ายนะคะ วัดบางนานะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ วัดกว้างๆท่าน้ำก็น่าเดินเล่นมากๆนะคะ แล้วก็มีซุ้มให้นั่งด้วยนะคะ มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็โอเคนะคะ เพื่อนๆจ๋าแอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะ พามาชมบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ รับชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า บ๊ายบาย